เกียรติศักดิ์จะมอบไว้แด่ตน
มาชมเรื่องราวของเด็กผู้หญิงอายุ สิบเอ็ด ขวบที่ชื่อเด็กหญิงนงนาถช่วยปัดในตอนแม่ค้าคอซองกันครับ
แม่ค้าคนนี้อายุเพียง สิบเอ็ด ปี เธอไม่ยอมปล่อยให้ชีวิตสูญเปล่าไปกับวันเวลาที่หมุนผ่าน เธอเลือกทำหน้าที่อันยิ่งใหญ่แทนการใช้ชีวิตแบบเด็กๆ
พอดีวันนั้นมีคนเข้ามาขายแก๊สแบบนี้ค่ะ ก็เลยซื้อเลยค่ะ เลยซื้อ
คือเราไม่มีเงินสดจ่ายเราก็ต้องเจียดจ่าย
ช่วงเวลาแห่งความสุขในวัยเยาว์ที่น้องเฟรนแม่ค้าคอซองคนนี้เลือกที่จะเป็น อาจไม่เหมือนกับเด็กคนอื่นๆ แต่มันเป็นทางเลือกที่เธอภาคภูมิใจกับการใช้เวลาอย่างมีคุณค่าเพื่อตอบแทนคุณบุพการี